สวัสดีครับผมร้านดาวรุ่งเจริญแทรกเตอร์ครับผม ร้านตั้งอยู่บ้านนาเชือกตำบลหนองแปนอำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ครับผมเบอร์โทร 087-954-3225 ครับผม วันนี้มารีวิวรถ L4708 นะครับตัว DT นะครับผม เช็คระบบพร้อมใช้นะครับเก็บสภาพสีสวยทั้งคันนะครับผมคันนี้นะครับสวยๆเลยนะครับผม คันนี้มีอุปกรณ์ใบดันหน้านะครับและก็ผานพวนนะครับผานพวนเป็น SPK ได้ผานใหม่เลยนะครับผม คันนี้รถปี55นะครับผมชั่วโมงทำงาน 1,884 ชั่วโมงเองนะครับผม เก็บสภาพสวยทั้งคันเลยนะครับผมสวยๆเลยนะครับ ยางหลังดีนะครับ ยางหน้าใหม่นะครับผม มาดูรอบคันกันเลยครับ บูชสลักนะครับ คานใบมีดนะครับผมเราตีบูชใหม่แล้วก็ ใส่สลักใหม่นะครับแน่นๆเลยนะครับผม ลูกหมากนะครับซ้ายขวานะครับผมเราเปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะครับผมแน่นติ๊กเลยนะครับ สลักคานใบมีดนะครับผม เราเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับผม คันนี้จะเต็มระบบเลยนะครับผม ได้ใหม่หลายรายการเลยนะครับผม ใบนี้ใบมีดนะครับผมใบมีดเหลือเยอะนะครับผม ลูกหมากใหม่นะครับผม ของใหม่เลยนะครับ แล้วก็ สายไฮดรอลิกนะครับใส่ใหม่เลยนะครับ ใส่ให้ใหม่เลยนะครับ แป๊บไฮดรอลิกก็เป็นของใหม่นะครับผม ใส่ของใหม่เลยนะครับ น้ำมันของเหลวนะครับ เปลี่ยนให้ใหม่ชุดใหญ่เลยครับทั้งคันเลยนะครับผมใส่กรองใหม่น้ำมันเครื่องใหม่นะครับผม ใส่กรองใหม่ น้ำมันไฮดรอลิกใหม่นะครับผม L4708 นะครับผม สวยๆเลยนะครับ หลังคาใหม่นะครับผม มุดพวงมาลัยแน่นนะครับผม แผ่นยางนะครับ เดี๋ยวมาดูช่วงท้ายนะครับผม ผาน SPK นะครับใบ24นะครับผม ผาน5นะครับ ตาเงานะครับผม ได้พานใหม่เลยนะครับผม แขนกลางใหม่นะครับผม เพลาปั่นเต็มนะครับผม ไม่มีรั่วซึมนะครับแห้งๆแล้วเลยนะครับผม ไฟท้ายใหม่นะครับผม ไฟออกทุกระบบนะครับผม ของเหลวเราเปลี่ยนทั้งคันเลยนะครับชุดใหญ่เลยนะครับผมเดี๋ยวมาดูระบบการทำงานกันเลยครับ มาดูระบบการทำงานกันเลยครับผมมาดูใบมีดนะครับ ขึ้นเร็วลงเร็วนะครับผม ใบมีดตาช้างนะครับผม ชุดใบมีดนะครับแน่นๆเลยนะครับผมแน่นติ๊กเลยนะครับผม เครื่องก็แน่นติ๊กนะครับเครื่องไม่เคยแกะนะครับผมแต่เราเก็บสภาพสี เครื่องด้วยนะครับผม สวยๆเลยนะครับผม มาดูหางนะครับ ขึ้นเร็วลงเร็วนะครับผมระบบปั๊มดีมากนะครับผม นิ่มเลยนะครับผม วิ่งดูหน่อย ลูกค้าท่านใดกำลังมองหารถ L4708 ตัว DT นะครับ คันนี้เอาไปไว้ใช้งานเลยนะครับผม พร้อมลุยเลยนะครับ เครื่องแน่นนะครับเช็คระบบทั้งคันนะครับผม เปลี่ยนใหม่ หลายรายการเลยนะครับ มันได้รถใหม่เลยนะครับผมคันนี้นะครับผม ลูกหมากซ้ายขวานะครับผมอุสลักปี ใหม่แน่นติ๊กเลยนะครับผม เดี๋ยวมาดูระบบขับเคลื่อนสี่ล้อกันเลยครับผม มาดูระบบขับเคลื่อนสี่ล้อกันเลยครับผมเอาเลยเราจะดันเสาให้ดูเลยนะครับผม ขับเคลื่อนสี่ล้อได้ปกตินะครับ เหยียบกันฟรีหน่อย ขับเคลื่อนสี่ล้อไม่ดังนะครับเงียบๆเลยนะครับผม คันนี้แรงๆเลยนะครับ ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อได้ปกตินะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาดูเครื่องกันครับผมที่เติมน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็ หม้อน้ำกันครับผม เปิดกระฝากระโปรงดูเลย มาดูเครื่องกันครับ เราเก็บสภาพเครื่องด้วยนะครับผมแต่เครื่องไม่เคยแกะนะครับการันตีได้เลยนะครับผม เครื่องแน่นๆนะครับ สวยๆเลยนะครับ หม้อน้ำนะครับไม่มีเดือดนะครับผม ไม่มีควันนะครับไม่มีไอนะครับผมโอเค เครื่องสวยๆเลยนะครับเราเก็บสภาพเครื่องนะครับผม คันนี้มีอุปกรณ์ใบดันนะครับตาช้างนะครับผม และก็ เป็นผานพวนนะครับ SPK นะครับผมผาน5นะครับผมหรือลูกค้าอยากเปลี่ยนเป็นผาน6ก็ได้นะครับผมเลือกได้นะครับ ราคา 360,000 บาทนะครับผมไม่ไกลส่งฟรีนะครับไม่เกิน400 กิโลเมตรแรกส่งฟรีนะครับผม หรือลูกค้าไม่สะดวกมานะครับจองทางออนไลน์ได้นะครับผม คันนี้มีอุปกรณ์2ชิ้นนะครับถ้าลูกค้าอยากได้อุปกรณ์3ชิ้นก็บอกทางเราได้นะครับผม เราจัดส่งจริงนะครับ เราอัปเดตสินค้าให้ดูเรื่อยๆนะครับผมสวัสดีครับ